ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้ออกคลิปไอ้แน่นเมืองน่านออกไปนะครับปรากฏว่าเป็นคลิปที่ได้รับความนิยมสูงมาก ผมเลยได้ออกไปศึกษาข้อมูลจากภาพ ฝาผนังต่างๆก็พบว่าไอ้แน่นเมืองน่านอยู่กับทุก บุญทุกประเพณีของเมืองน่านเราเลยทีเดียววันนี้ลองติดตามชมกันแบบสนุกๆนะครับ วันนี้วัดเรามีบุญใหญ่นะครับ เรามีวงดนตรีมาแสดง ทุกคน มาร่วม ชมกันอย่างสนุกสนานนะครับมีการฟ้อนมีการละเล่นต่างๆอ้าว นี่ก็มีการขายน้ำแข็งระหว่างนั่งดูลิเกนะครับ สนุกสนานกันมาก ลิเกก็กำลังเล่นกันอย่างสนุกนะครับอ้าวอ้าวอ้าว มีจิโกป่วนหน้าโรงลิเกซะแล้ว พี่สหอจัดการด่วนครับ เนี่ยเอาไอ้แน่นของดีๆเขากินเพื่อให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยกินมากมันก็ต้อง โดนจับซะอย่างนี้แหละครับ วันนี้ลูกของพ่อกำนันบวชนะครับเชิญแขก กันมาเลี้ยงกันสนุกสนาน เอ้าผู้ใหญ่หมู่ต่างๆเชิญวันนี้ไม่ต้องเกรงใจนะครับมาบ้านผมเนี่ยถือว่าพร้อมนะครับ อิ่มแล้วก็ มีซอมีดนตรีนะจัดเต็มครับจัดเต็มวันนี้ทุกคนสนุกสนานกันนะครับ แต่ไอ้พวกนักเลงพวกนี้เนี่ยกินแล้วต้องระวังนะอย่าไปสร้างเรื่องสร้างราวเดี๋ยวจะเสียชื่อพ่อกำนันหมด เต็มที่นะครับพี่น้องเต็มที่ ฟ้อนครับฟ้อนฟ้อนสวยๆงามๆดนตรีพร้อมนะครับดนตรีพร้อมอาหารเอาไปถวายพระกันนะครับ ต้นกัลปพฤกษ์เงินเพียบนะครับ ทุกคนมีความสุขได้ทำบุญร่วมกัน แล้วพี่คนนี้แกชูอะไรเนี่ย อีกแล้วนะครับแกมีไอ้แน่นระหว่างแห่ไปวัดก็ถือว่าเป็นความสุขของคนที่เขา หาความสุขจากไอ้แน่นนะครับ วันนี้ลูกหลานมาขอคารวะขอพร จากผู้อาวุโสนะครับญาติมากันเต็มบ้านเลย โอกาสพิเศษนะครับวันนี้เดี๋ยวเราต้องต้อนรับ ญาติๆกันด้วยไอ้แน่นนะครับของแท้เมืองน่านจริงๆบ้านโน้นเขาคารวะกันบ้านเราก็อย่าให้แพ้เขานะลูกนะอ้าวมา ลูกหลานก็ให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ทำอะไรก็ให้สมมาตรปรารถนาอายุมั่นขวัญยืนนะลุงนะขอบใจมากๆที่คิดถึงพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเอ้า แล้วลูกคนนี้มันเป็นอะไรเนี่ยมัน เข้าหาไอ้แน่นอีกแล้ว ชุมชนนี้ก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับ วันนี้ญาติมากันเต็มบ้าน เอ้ายกพาข้าวกันมา อาหารต่างๆจัดเต็ม เอ้าลาบอยู่ไหนลาบ คุณสุพจน์คุณสุพจน์ มาช่วยกันทำลาบหน่อย พี่สุพจน์กำลังนั่ง อยู่นะครับ วันนี้สงสัยจะมีลาบนะครับ ระหว่างทำลาบก็ขาดไอ้แน่นไม่ได้ พวกผู้หญิงก็มีการปิ้งปลาอุ้ยมีการจีบกันด้วยนะครับ ถือว่าเป็นความสุขของหนุ่มสาวในชนบทหยอกล้อกันไประหว่างทำกับข้าวมีไอ้แน่นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ และเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยนะครับ เอ๊ะจะใช้คำว่าอะไรดีเนี่ยแปลว่าเมาจนหมาเลียปากได้ไหมครับ มาเมืองน่านลองถามหาไอ้แน่นนะครับ วันนี้สวัสดีครับ